ปลื้มเนาะ ปลื้มเนาะ ปลื้มปลื้มแทนลูก
ต้องบอกว่าคลิปนี้ค่ะแฟนคลับน้ำตาไหลเลยนะคะเพราะว่านันอนันต์เนี่ยเขาก็มุ่งมั่นที่จะเรียนแล้วก็ทำงานมาตลอดชีวิตมหาวิทยาลัยค่ะจนจบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดนะคะวิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากค่ะแล้วก็เข้าพิธีประสาทปริญญาที่หอประชุมมหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นตากนะคะแล้วก็เสร็จพิธีเรียบร้อยละนันอนันต์นี่แหละค่ะก็มีการใส่ชุดครุยนำใบปริญญากลับมาให้พ่อแม่พี่ๆน้องๆแล้วก็ครอบครัวอาศัยภัยพนาได้ชื่นชมนาทีนี้เลยค่ะทำเอาแฟนคลับเนี่ยเห็นแล้วก็น้ำตาคลอเลยนะคะเพราะว่าวินาทีที่น้องนันเนี่ยก้มกราบเท้าคุณแม่กราบเท้าคุณพ่อคุณผู้ชมคะแล้วก็ญาติญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะนับว่าเป็นภาพที่แบบ เกินคำจะบรรยายใดๆได้แล้วคุณผู้ชมคะกับความเป็นอภิชาตบุตรที่แท้จริงอ่ะคุณผู้ชมจากเด็กดอยที่ห่างไกลบนดอยสูงเลยสู่การเป็นนักร้องขวัญใจแฟนเพลงแล้วก็มานะพยายามส่งตัวเองเรียนจนสำเร็จค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนตัวอย่างที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะต้องขอชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องนันด้วยค่ะ